บ
สวัสดีครับผมชื่อชิคาระ เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
พี่พี่พันในครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าแล้วครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อย
สี่สิบแปดสิบเก้าครับ
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ชิคาร่ามาเจอเสือสองเล เคยต่อยกับเขาไหม
เพมาครับ
กิ อ๋อเคยแพ้เขามาเหรอล่าสุดเลยป่ะ วันนั้นก็ต่อยที่นี่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
ไปแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
พี่ครับ
อ๋อพี่แพ้ไป วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งวันนี้ต่อยร้อยสองเนาะเขามวยสไตล์
ไม่ครับ
วันนี้มาล้างตา คิดว่าวันนี้เอาชนะคืนได้ไหม
เสื้อครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับ
ไฟต์นี้ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักนี่เกินหรือขาดนะ
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์ก็เดี๋ยววิ่งเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะเลย
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
สองสามร้อย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
สามสิบกว่า
ทีละคนญี่ปุ่นฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับ